เฮ้ยศึกนี้ใหญ่ออกไปก่อนดิเฮ้ยทักทายพี่ก้องสวัสดีพี่ก้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
คุยกับหลานผมดีๆเออ
ขอโทษครับอาเธอร์
ขอโทษครับ
สวัส
ขอโทษครับ
อาเธอร์ครับ
ดีหยอกหยอกหยอกพี่เตอร์พี่ก้องหนูไว้มาเจอกันอ่ะพี่เตอร์ไปก่อนนะแน็กมีศึกใหญ่ต้องคุย
ครับ ได้แต่เดี๋ยวถ้าใส่ผ้าก่อน
เออเออเออไปไปไป เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ยเด็กไม่อยู่แล้วมีเรื่องได้เอาดิ อ่า
มึงระวังโดนแบน
ก้อง
มึงระวังโดนแบน
ครับ ว่าไงเพื่อน รู้จักนอนให้เป็นเวลา
ทำอะไรอยู่ก้อง
นั่งหายใจทิ้งหล่อๆอยู่เฉย
หาทำอะไรอยู่
ๆนั่งหายใจทิ้งหล่อๆอยู่เฉย
เออมันก็จริงเว้ย
ๆได้ยิน
ได้ยินดิ
อ่า
คิดถึงมาก
คิดถึงมากก็พักผ่อนบ้างนะมึงตอนเนี้ย
เออ
หล่อแบบโทรม
เออเนี่ยรู้หน้าตาคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มึงไม่ล่างทองเลย
แต่ว่าเดี๋ยวพอ แฟนเขามาไทยปุ๊บอะเดี๋ยวก็คงจะได้แบบว่าหลับเร็วขึ้น นอนพักเร็วขึ้นอะเนาะพอเวลามันตรงกันอะนะกล้อง
ใช่หน้าเหรอ ใช่หน้าเหรอ
แฟนที่ไหน
แฟนไหน
อะไรนะ
แฟนที่ไหนแฟนที่ไหน
แฟนไหน
ใช้หน้าเลยค่ะ <laughs> คอเรียเด้ไม่อยู่คนเดียวอะ
ใครอ่ะ
เออใครอ่ะชื่ออะไร
กามิน
อืม
แฟนเหรอ
รอเขามาไทยก่อนรอมาไทยให้ได้ใช้เวลาก่อน
เออเออเออ
ขอพูดคำหยาบหน่อยให้กล้องกูถามหน่อย
อ่ะ
คุณรู้จัก คุณเจอกับเบลอะ4 ชั่วโมงคุณแต่งงานเลยปะล่ะ ผมถามหน่อยดิใครมาเร่งผมอะฮะบอกให้ผมแต่งงานแต่งงานผมถามหน่อยผมเพิ่งเจอกัน3 ชั่วโมงอะ ผมแต่งงานได้เลยเหรอ
มันยังดิวไม่ได้เลย4 ชั่วโมงดิวไม่ได้
คุณเจอกัน คุณเจอกันกี่ชั่วโมงแต่งงานสองเหรอ
ไม่ไม่ไม่4 เดือน
เออ ผมแม่งเพิ่งเจอ3 ชั่วโมงคนบอกให้บังคับกูไปแต่งงานด่าผมไม่รู้ผู้ชายแม่งเอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรเรารอตัวผมไม่ก็คือผมก็โตแล้วใช่ไหมพี่ก้อง
กับผมเข้าใจว่าหลายๆแฟนเพลงหลายๆท่านมีความต้องการสูงนะครับก็ให้คุณแน็กชาลี
เออ
<laughs> สู้ๆนะครับ
เออ หรือให้เดี๋ยวผมอาจจะเป็นทำลายสถิติก็ได้เจอกัน4 ชั่วโมงแต่งงานเลย คือเอาเป็นว่า
เออ
ผมมาอยู่ในหลักความจริงผมมาโตทั้งตัวโตทั้งหำ
อ่า
เออ
แต่ถ้างานแต่งมึงกูขอกินฟรีได้ไหมกูไม่ใส่ซองได้ไหม
ขอห่อด้วย
ได้ก้อง มาผมไม่รู้ผมจะแต่งวันไหนนะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติมาแล้วมันมีอะไรที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหม
มึงจะเรียก
อ่า
ก็จะขอคุยคบเป็นแฟนแต่เวลาการขอคบเป็นแฟนสำหรับผมอ่ะมันต้องเจอกันก่อนต้องเจอกันต่อหน้านึกออกไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อืม
อ่าเออผมไม่ได้โตแต่ตัวกล้องผมก็หำโตด้วยนึกออกป่ะเดี๋ยวบิน
เออ
มึงก็โดนแบน เดี๋ยวก็ไม่อยู่
แน็กกูขอเถอะกูเพิ่งเข้ามาในวงการ4
นะ
วันให้กูอยู่ถึงอาทิตย์แต่อย่าพากูบิน
ไม่คุณบินน่ะผมไม่สนอยู่แล้วผมก็ไม่สนตัวผมบินด้วยแล้วก็บินคู่ไงกล้อง
<laughs> โอเค
อ้าว
อ่ะโอเคหำหำหำโอเค
ไม่อย่าพูดดิ <laughs> อย่าพูดเดี๋ยวบิน กลับไทยวันไหน
กลับไทยวันที่11มารอที่สนามบินด้วยถึงวันที่12เวลาประมาณบ่าย 2
โอ้โหจ้างให้ก็ไม่ไปหรอกก้องห้วยไร่อะ
แล้วกามินจะไปไหมล่ะ
ไปดิโอ้โห
แน็กต้นเดือนเมษาว่างปะ
ถ้าคุณไม่ไปผมจะเรียก
โหสำ หรับพี่สองคนอ่ะมีเหรอที่ผมจะไม่ว่างอ่ะ
ใช่ไม่ว่างจริงๆ <laughs> จริงตอนไหนมีความรักคือหายไปเลย
ไม่บางว่า
กูนึกว่าตายไปจากโลกแล้ว
กูอยากกินปิ้งย่างเนี่ยปิ้งย่างมีสองชาติละ
ไปดิ อ่าเลี้ยงผมด้วย
ยิ่งตอนไหนมึงมีความยิ่งตอนไหนมึงมีความรักแล้วกูนึกว่าไอ้คนชื่อแน็กชาลีเนี่ยมันตายไปจากโลกนี้ไปแล้ว
ตายไปแล้วเป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติแต่อย่างน้อยผมก็ยังรักพี่อยู่ห่างๆนึกออกป่ะ
แน็ก อยู่ห่างๆอย่างโคตรห่าง
ถึง เออถึงพี่ก้องอ่ะผมพูดจากใจอ่ะนะผมพูดจากใจเลยที่หลายคนไม่รู้ถึงพี่ก้องเนี่ยจะเลวโดยสันดานแท้ๆจะเป็นคนชั่ว
เออ
Groups 1, 2, and 3 to come forward for boarding your gate
มึงก็พูดตรงเกิน
เออ
D11. So groups 1,
ถึงนิสัยจะแย่แค่ไหนอ่ะผมก็ยังรัก
2,
เออ
พี่
one of these groups
ทุกคนรู้ไหมไอ้แน็กมันเคยถามว่าพี่ก้อง
is 20 or higher.
พี่ก้องเคย นอกใจพี่เบลป่ะ
We ask that you continue straight down in the general
เอ อผมถามหมดอ่ะให้ครอบครัวแตกร้านอ่ะผมถามหมดอ่ะ
Seated in one of these
เรามีน้องดีเรา
20 and higher, please board
เออ
the rear steps. Thank you.
แน็กไปดูบอลไหม
เตะยังไม่เป็นเลยจะให้ไปดูอะไรอ่ะ
แน็กไปดูสาวจีนปะ
เออ
เออ โอ้โห
กล้องไปปะล่ะ
ดูพีเค
ไม่ได้ไป
พีเค
ไม่เดี๋ยวผมรอไปพร้อมกับกาเมนผมจะพาเขานั่งข้างแล้วก็ เฮ้ยไปใช้นี่เกอร์พร้อมกันเลย
อ่า
โหดปะล่ะ
จะรอดูภาพนั้นนะ
อ่า ผมจะบอกให้ใครว่าเบลเนี่ยโหดแล้วอ่ะกามินอ่ะโหดกว่าเยอะกล้อง
กูฉีกขาไม่เป็น
กูตายกูบอกแค่เนี้ย
เขาฉีกขาเป็น
เออ
เออ
เขาฉีกขาถึงข้างหูมึงเลยนะ
โอ้โหเตะก้านคอผมตายอะผมบอกแค่เนี้ย
มึงเกียมตัว
เขาเต้นเก่งมากนะพี่ไปดูคลิปหนึ่งเขาเต้นเก่งมากเลยนะ
อ่า เคยเห็นเวลาเขาดุว่าเปล่าผมนี่พิเศษกว่าคนอื่นเคยเห็นแล้ว
<laughs>
น่ากลัวกว่าเมียคนอีกต้อง
มึงซักผ้าเป็น มึงซักผ้าเป็นไหม
กูเห็นชะตากรรมแล้วผมเคยเห็นผมซักผ้าปะล่ะผมถามหน่อย
เออเนี่ยกูว่า
เดี๋ยวกูจะต้องซักผ้าแล้วเนี่ย
กำลังจะเห็นเนี่ย
ซักผ้าล้างจานถูพื้นแม่งเอ้ยแต่ผมไม่กลัวหรอกรู้หรอกป่ะ
กูอยาก กูโคตรอยากสู้มึงมากเลยนะแดกแต่แม่งกูอยู่ในสนามบินกูโคตรอยากตะโกนสู้มึงเลยนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
รอเองว่างก่อนกล้องเองว่างแล้วก็มาคุยกันใหม่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม
We are bathroom chance.
เอาอีกสักแมตช์ไหมแข่งกันอีกสักแมตช์ไหม
วันนี้อยู่ที่ประเทศอะไร ไม่แข่งแล้วไม่อยากคุยเดี๋ยวค่อยคุยใหม่
โอเคเพิกถอน
เออ เดี๋ยวเจอกันก้อง เดี๋ยวขอไปอยู่กับฟาร์มา
เจอกัน
family ก่อน
จะบินไปจีนเหรอ
เออ
พี่ก้องคิดถึงพี่จริงๆนะอันนี้จากใจนะ
คิดถึงเหมือนกันนะรักเป็นห่วงมาก
เออ เหมือนกัน
สุขภาพกายสุขภาพจิตนะแน็ก
เหมือนกันพักผ่อนเยอะๆกูเนี่ยพักผ่อนเยอะๆ
ครับ มึง <laughs> กูด้วยโอเค
เออ ไก่เจอกันคิดถึงเว้ยอ่ะ
เอาไก่โอ้ไม่ได้ไก่อะไรกล้องไม่ใช่ไก่
เออผมเรียกไก่เนี่ยผมรักพี่ไก่สุดละเออเจอกัน
โอเคตามนั้น
ผมรักพี่อะรักเท่าๆกันกับไอ้จินอ่ะไอ้เด็กนรกอ่ะ
<laughs>
ใคร ผมให้ความเลวความอะไรอะเท่ากันเลยก้องกับจินอ่ะ
เออเออเออ
เออดีใจด้วยก้อง
อ่ะฮะดีใจอะไรมึงดีใจอะไรกับกูเนี่ยกูก็ดีใจกับมึง
เออ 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 กลับมาเจอกัน
โอเค
คิดถึง
สวัสดี
คิดถึงไว้เพื่อนเออ
อ่ะใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
<laughs> คิดถึงพี่ก้องเจอกัน
โอเคครับได้สวัสดี
เออ บาย
โอเคไป
เออ
ออกไงวะ
ออกไงอ่ะถ้าไม่ออกก็เข้ามาครับเออผมก็กดออกไม่เป็นเว้ย
ออก
ผมเออ RPK กดออกไงวะ
เดี๋ยวกูเตะมึงออกเอง ไม่ใช่ไม่ใช่
กดออกดิ
เออเดี๋ยวหาวิธีด้วยจะได้รู้ กดออกไงวะ
พี่ก้องกดไม่เป็น
To board the aircraft from
แขกรับเชิญ
ชิบหายเนี่ยเราต้องคุยกันทั้งวันทั้งคืนเหรอเนี่ยไม่เอา
We wish you a pleasant flight.
ออกไงวะ
กดออกไงวะ
เชี่ย
Wir haben eine Information für Fluggäste auf
ขวามือล่าง สุดปะ
เดี๋ยว
ขวามือไง
Lufthansa Flug 859 nach Frankfurt
ไหนว่าไม่เห็นมีคำ
ออก
ว่าถีบก็ไม่ไล่เลย
ออกยังไงวะ
Nummer 1.
กดออกไงวะเนี่ย ใครบอกผมหน่อยเนี่ย
แต่เราก็ให้ธงใช่ไหม
Im Namen
ให้ธง
ไม่ใช่อันนั้นมันสแปม
มา
<laughs> จะสแปมผมเหรอเฮ้ย
สแปมสิด่ากูขนาดเนี้ย
แน่บอกซ้ายล่างรู้แล้ว
ยังไงวะ
ซ้ายล่าง
สายล่างผู้จัด
แตะชื่อ
อ๋อออกได้แล้วโอเค